ต้นไม้พิศวง เอาหลง หลงเพราะต้นไม้ เอาเชี่ย เชี่ยอะไรวะเนี่ย What the hell ปอกแป๊กปอกแป๊กครับ ตามสร้างไม้เพื่อน เฮ้ย สวยครับ เรียบร้อยหลุด แอบก่อนแอบก่อน ได้ช่วยเพื่อนได้ช่วยเพื่อนอยู่ เนียนก็บ้าแล้วฮัลโหล แย่ละ แล้วผมปุ๊บหลอก เรียบร้อยครับ ไปแล้วเว้ย ไอโอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ครับเรามาอยู่กันในเกมดบดลหรือว่า Dead by Daylight และในวันนี้ครับเรามาอยู่กันในหนึ่งเวทแปดอีกแล้วหนึ่งเวทแปดก็มาแล้ว <laughs> สองเวทแปดนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะไปเล่นสายสเกลนะครับไปคอยสร้างไม้เพื่อนให้เพื่อนได้จู๊กให้เพื่อนได้เล่นนะฮะสำหรับวันนี้นะครับจะสนุกและมันไฮแค่ไหนไปติดตามรับชมกันได้แล้วครับน้องโกจิพร้อมลุยแล้วฮะ ก็จิจะไปสร้างไม้ไป let's go เฮ้ยแต่ว่าเพื่อนมีสปินด้วยไหมอือหือแล้วมันลุมเพื่อน เพื่อนโดนลุมครับ เอาละลายต่อไป สวยเพื่อน แล้วผมควักมือเรียกครับ ไล่ใครผมยกไม้ฮึบฮึบฮึบว่าทำไมเฟดนานจัง เฟดอยู่ใกล้ๆนี่หว่าก็ว่าทำไมเฟดนานจัด มาแล้วเว้ยโอ้แท็บอยู่ตรงนี้ สปินครับได้สปินมาจากใครไม่รู้แต่ขอบคุณครับ ฉีกยับ ตอนนี้แท็บปะมีโอ้โห โอ้โหไม้มี ตัวนี้มีอยู่ ได้อยู่ผมเปเลยฮะโดดจริงครับ โนสนโนแคลร์แต่มีแถบอยู่หน้า ต้นไม้พิศวง เอาหลง หลงเพราะต้นไม้ เอาเชี่ย เชี่ยอะไรวะเนี่ย What the hell โอเค ถือว่าเป็นการจุกอย่างหนึ่งครับ โอเค ยังได้อยู่ ยังได้อยู่โหวาเล็กมีแถบอือหือแต่หน้าต่างไม่รู้ด้านในมีแถบเปล่า แต่นอกไม่มีครับ สวยหุยโอ้โห มันมีแถบตรงนี้แบบประชิดเลย โอ้โห แม่งเอ๋ยโอ้โห แถบมา แถบมากลางต่อคือแล้วผมมองไม่เห็นแถบนะเมื่อกี้ บ้าเอ๋ย นิดเดียว นิดเดียว เรียบร้อย เรียบร้อยเลย ตามผมมาเนี่ย ชัดเลยฮะ เฮ้ยยังงอแล้วนมนี่ยกไม้โชว์เลย โดดจริงเว้ย ยกไม้โชว์อีก โอเคยกไป แล้วผมเปต่อ ยกแล้วเปขึ้นมาเฮ้ยไม่ใช่ยกขึ้นมาแล้วเปต่อ เฮ้ยยกขึ้นมาแล้วเปลงไปเพื่อนทำอะไร นั่งด้วยมา ก็จิโผล่หัวก็จิโผล่หัว เอาแล้วเว้ย โอ้เขาไม่ได้ตามผมมาเด้ โอ้ได้ไม่ใช่ครับทุกคนโอ้ my god ได้เวลาเป็นฮีโร่ฮีโร่ฮีโร่ มาเป็นฮีโร่ดีกว่า ไม่เป็นละสายสร้างมงสร้างไม้ โหแต่เพื่อนอยู่โคตรไกลการจะเป็นฮีโร่มันอาจจะลำบากนิดหน่อย มีคนโดนฮะ จังหวะนี้ จูฆาตกรสองตัวครับจังหวะนี้ เรียบร้อยฮะ ทันปะ นี่ไงสวยครับผมเป็นจังหวะสำคัญ เอาเชี่ย โห ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เฮ้ยไม่เห็นแล้วแย่แล้วทุกคนผมแย่แล้วจังหวะนี้ มีมงมีไม้ไหมเนี่ยบ้านเล็กเนี่ย แถบมีปะ โอเค นี่ไงนี่ไงแล้วผมเป เฮ้ยมันตีพงตีพลาดแบบว่าให้ผมเปนะคนนี้ เอาจะเฮ้ย นี่ไงแล้วผมข้ามไปปึ๊บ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 นี่ไงตีพงตีพลาด นี่ไงแล้วผมเปพลาดไปอีกเปพลาดอะไรปีเปโดนนะฮะ โดนลุมครับโดนลุมจังหวะนี้ ข้ามไปเว้ย เชี่ยมันเยอะเจอเกินอ่ะมันเยอะเกินอ่ะโอ้โหมาสองเลยอ่ะมาหนึ่งยังพอทนมาสองผมรับบอได้ เรียบร้อยครับ จังหวะนี้ หลงหรือเปล่า สวยครับหลง โหแย่แล้ว มันมีแถบอะเด้ตรงเนี้ย ฮึบ แล้วผมเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสองก็ไม่ได้ โอเคครับอยู่กันในด่านที่วันนั้นของแม่นะฮะ มาถึงเวลาสร้างวงสร้างไม้กอจิ กอจิตัวน้อยไปลุยต่อกล่องปั่นไฟวะขอปั่นไฟก่อนแล้วกันนะเฮ้ยเพื่อน เพื่อนเพื่อนเพื่อน โอ้โหไม่ดูตาม้าตาเรือเลยอะเพื่อน นี่ไงเกือบโดน เดี๋ยวเวลาสร้างไม้แล้วครับ ขออีกนิดเดียวขอปั่นไฟก่อน โอเคติดเครื่องต้องเห็นออร่าครับ เป็น perk ของเขา เดี๋ยวก่อนนะแล้วผมจะไปสร้างไม้ที่ไหนอะ ตรงนี้เหรอมีไม้ปะ ไม้ยังไม่ได้เล่นเลย โอเคครับแสดงว่าแสดงว่าผมต้องจงต้องจุก มาหนุ่ม เดี๋ยวผมเล่นเอง เดี๋ยวเล่นเองคนเนี้ย ผมจัดการให้ เฮ้ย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 ใจเย็นลูกพี่ แล้วผมฉีก ไปแล้วครับ เจอกัน เฮ้ย โอ้โหทำไม ทำไมแบบ ไม่ยกวงยกขวานเลยอะ ถามจริงลูกพี่ โหจริงครับ ขวานหมดเหรอ ไม่จริงครับ เมื่อกี้ยังยกขวานอยู่เลย เป็นไปไม่ได้ขวานที่จะหมด ผมฉีกครับ ฉีกมาดิ เฮ้ยตัวนี้แมทหินนะเล่นอยู่เอ้าไปแล้ว killer เฮ้ยตายมา มาก่อน โอ้ยเห็นนะเห็นออร่า แย่แล้วฮะ ฮึบ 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 อือเกือบไปครับอีกนิดเดียวเท่านั้นเมื่อกี้ แล้วผมเปครับเรียบร้อยยกไม้แอคเกินหน่อยแล้วผมโดดจริงเลยโดดไปเลย ไม่โดดครับยกขวานไป คนนี้ก็ไม่ค่อยยกขวานอะ ทำไมไม่รู้ฮะ โอเคเพิ่งยกเพิ่งจะยกเนี่ยนะ ฮึบเรียบร้อยตีปลาพงปลาพาดฮะเมื่อกี้ ไปก่อนละ หาไม่เจอหรอก ผมกลับไปสร้างไม้ดีกว่า ผมตอกไม้อยู่ตรงนี้ครับคุณ killer ตอกเสร็จแล้วด้วย หาผมอยู่แน่เลยอ่ะ ผมเนียนไหม อย่ามาทำเป็นทรงไม่เห็นนะผมรู้ว่าคุณเห็น มาแล้วเว้ย อุ้ยโอ้โห กไม้นิดหน่อยฮะ เฮ้ยโอ้โหไม่ได้ยินเสียงเดือบใบแม่งเอ้ยแต่ไม่เป็นไรฮะผมตัวส่งไปประตูแน่นอนช็อตนี้ เพื่อนช่วยด้วย โอ้โห ออกประตูเลยฮะแบบนี้ เจอกันหน้าล็อบบี้ ที่พนักของอาสลอฟนะฮะหวังว่าคลิปนี้เราจะสามารถจุกแล้วก็สร้างไม้ไปด้วยได้นะ บ้าแล้วใครมันจะจุกแล้วสร้างไม้ไปด้วยได้ไม่มีนะฮะ พูดผิดนะครับไปลุย let's go อยู่ไหนวะ killer ตัวอะไรอ่ะ The Bike ป่ะเนี่ยหรือเปล่าน่าจะไม่ใช่ไม่รู้เหมือนกันตัวอะไรวะตัวอะไรอ่ะโหเจอ The Bike แล้วฮะไม่ใช่ปะ สวยครับ จังหวะนี้แหละ แต่เราไปช่วยเพื่อนเออโอเค โหแล้วเพื่อนแม่งวิ่งไวจัดอ่ะ ทึบเครื่องปะเนี่ย เรียบร้อยครับ โดนแขวนไปแล้วหนึ่ง โอ้เพื่อนวิ่งไวจัด แล้วผมเนียนปะ ถามว่าเนียนหรือไม่เนียนแน่นอนครับนี่เลยเรียบร้อยอเลดแม่งก็มา เอ้า อีอย่างวะช็อตนี้ สวยครับ เรียบร้อยหลุด แอบก่อนแอบก่อน ได้ช่วยเพื่อนได้ช่วยเพื่อนอยู่ได้ช่วยเพื่อนอยู่ น่าช่วยไม่ได้หรอปะ สวยเพื่อนไม่ร่วงสร้างไม้ก่อนแล้วกัน เฮ้ยเขาหาผมเหรอน่าจะไม่หานะฮะ ปั่นไฟก่อนเว้ย โหเดเลดแม่งมาดิ เอาไงดีวะ แอบก่อนแล้วกัน เพื่อน Rage มา โอ้มีคนมาสร้างไม้ตอกแตกตอกแตกนี่ฮะ เนียนปะไม่เนียนหรอ คิดว่าเนียน เป โอ้โห เรียบร้อยเลยฮะอย่างงี้ เดเลดเขามีสไตล์ของเขาด้วยผมว่า ทันปะสวย โอ้ยวูดวอล์กอยู่แล้ววูดวอล์กเอาจัดเอาจัด เอาเกิน Rage เอาเกิน มันไม่ถึง Rage มันไม่ถึงแล้วผมฉีกครับ ผมฉีกยาวเป็นไง เขาเล่นเล่นฉีกเล่นฉีก ทำตัวไปครับแต่ก็กลับมาเปย์เหมือนเดิม สวยครับ หวังว่า ไบร์ทไม่น่ามานะ ถ้าไบร์ทมาผมก็ตุย ยังยังว่าหนุ่มยัง เฮ้ยแย่แล้ว ไบร์ทมาไบร์ทมา เฮ้ยโดนบล็อกทางแล้วผมนี่ไงโอ้โหแม่งเอ้ยไม้พับไปแล้วตรงนี้โอเคไม้พับแล้วผมจะ ไม่สร้างไม่ยกมันขึ้นมาแล้วกันเน้นสร้างไม้ด้วยเพราะว่า ไม้พับ killer เขาต้องมาทืบไหมไม่ใช่อะไร อืมเป็นการสร้างไม้ที่ ทำต่อหน้า killer ครับ ผมหวังว่าผมจะสามารถชช่วยเพื่อนได้นะช็อตนี้ โหเพื่อน หันหน้ามา สวยครับ เรียบร้อยเรียบร้อย ตาบอสตาบอส เห็นผมปะไม่เห็นชัวร์ครับ ยังไม่เห็น ยังไงก็ไม่เห็น ผมบอกแล้วยังไงก็ไม่เห็น ไม่เห็นหาใหญ่เลย หาผมใหญ่อะ เฮ้ยเห็นแล้วปะเนี่ยเกือบไปฮะ เดี๋ยวสร้างให้สร้างให้เดี๋ยวสร้างให้ ปอกแป๊กปอกแป๊กครับ ตามสร้างไม้เพื่อนเฮ้ยล้มปะน่ะ โหเรียบร้อยครับล้มแน่นอน อือหือ ทันปะ โอ้โหไม่ทันว่ะ มันไม่เห็นจริงเหรอต้องเห็นดิ เฮ้ยไม้ปะ นี่ไงแล้วผมเปไม้ไปเลย โอเค ไล่ โหมันไกลไม้เกินครับป้าเล็ก เฮ้ยไม่ไล่ไม่ไล่ เฮ้ยเขาเลือกที่จะไม่ไล่ผมครับ แต่เครื่องใกล้เสร็จแล้วนะ ใครปั่นเครื่องแตกวะเนี่ยทันปะเนี่ย เรียบร้อยเลยฮะ อ่า ตีครับผมเรียบร้อยเลยโซมาครุสมีชีวิตรอดไปอีกหนึ่ง step นะฮะ เป็นการสร้างไม้ที่ ดีมากฮะแล้วผมเปเลย ถือว่าเป็นการเอ่อเทเฟดได้เพื่อนแล้วกันตอนนี้ ขอตุยแล้วดิไม่ใช่อะไรครับ อันนี้อะไรอ่ะ อย่างหนุ่ม จัง เฮ้ยโอ้โหผมเดินเลยไม้มา พลาดจัดช็อตนี้ ไปแล้วครับผมได้เวลาออกประตูฮะ Let's go เอาละครับบ้านทอมสันโอ้โหด่านนี้ไม้อย่างน้อยผมบอกเลยครับ มันเป็นด่านฟาร์มที่ไม้น้อยมาก บอกตรง โอ้โหแล้วฮิวบิลลี่ ฮิวบิลลี่ไอ้ตาย ใครอะไร ตายมาตายมา ตายเห็นแล้ว เห็นใครไม่รู้ แต่แวบอยู่ อ๋อเรียบร้อยฮะ เจอฮิวบิลลี่เดินหลังแตกไป แล้วผมเนียนไหมเนียนอยู่ฮะเป็นการเนียนที่แปลกใหม่ที่สุด โอเคเอาเจอเพื่อน เฮ้ยเพื่อนเล่าอย่างนี้ไหมอะเปิดกล่องกันดิ เฮ้ยโค้งจัง ฮิวบิลลี่อย่างโค้งอ่ะ โหไม่ได้เอาเรียบร้อยครับ อยากได้ไฟฉายจัง เฮ้ยเชี่ยมา แย่แล้วฮะ อ่าฮะ เข้าตู้เข้าตู้ โอ้โห เนียนปะ ไม่เนียนนะครับผมจังหวะนี้ ไม่มีคำว่าเนียนเลยเฮ้ยแต่ถ่ายไม่เห็นฮะ แสดงไม่ได้มาด้วยกัน เอาปะมา เจ้าก็มาดีกว่ามาเห็นอยากไล่เหลือเกิน เห็นอยากไล่มาก เอาซัดกันหน่อยดีกว่า เราต้องซัดกันหน่อยแล้ว พี่ฮิว เฮ้ยโอ้โหเกือบไปแล้วฮะ แล้วผมโดด ไล่ต่อปะ ไม่ไล่มันยกไม้นะ แล้วผมยกไม้เลยไม่ได้ก็ รออยู่นะฮิว ฮิวมังกะซอ อือหือปลาแม่นเหมือนกันนะ ทำไปเล่นไป แย่ละฮะ ฮึบ สวย แล้วผมแล้วผมปึ๊บ โอ้ยโอ้โหโดนได้ไงอ่ะ ไม่ควรโดนนะความจริงผมไม่ควรติดเล่นนะฮะ มาเอ๋ยโอ้โหแย่ละ อย่างนี้ผมแย่ละ โอ้โหแม่งเอ๋ยโดนลุม <laughs> เดี๋ยวนะ เอาเชี่ยอยู่ด้านหลังโอ้โหไอ้พวกเราก็หาตั้งนานตีหักหลบแม่งเลย โอเคครับ วิ่งยาวไป เห็นดอลลาร์ฮะโอ้โหแล้วเพื่อนมาจากไหนเนี่ย อ่า อ่าอย่างนี้ผมฉีกเลย ไปแล้วเว้ย เจอกันบนบ้านใหญ่ ถ้าจะมา ไม่ใครไม่ได้ เฮ้ย อยู่ตรงนู้นเพื่อน อย่ากลัวไปเลยอย่ากลัวไปเลยเอาทำไมไม่ตีคนหนูล่ะโล แม่งเอ๋ย อ้าวเรียบร้อยฮะเอามีไหมเพื่อนโดดไปเอาไม่มีเหรอโอ้โห หวานเจี๊ยบเลยอย่างงี้ ผลิตไม้ขึ้นมาฮะ แต่ไปฉายม่วงมาแล้วฮะแต่เวลาไปช่วยเพื่อนเหลือครึ่งหลอด ไป เหลือครึ่งหลอดจะฉายอะไรไม่ได้ เฮ้ย เห็นผมนี่ แต่ไม่เป็นไรฮะผมค่อนข้างที่จะเนียน เนียนเจ้าบ้าแล้วฮัลโหล แย่ละแล้วผมปุ๊บหลอกเรียบร้อยครับไปแล้วเว้ย เดี๋ยวก่อนนะทำไมได้ยินเสียงกระตุย แล้วผมย่อเทค เดี๋ยวกระตุยกระตุยอยู่ไหน กระตุย ย่อเทค โอ้โหแม่งโดนได้ไงวะแม่งเอ้ย อือหือ